ก็หวังว่าแบบ การบริการอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความทันสมัยมากขึ้นแล้วก็ไม่ได้แบบยุ่งยาก
อุ้ยคิวยาวนู่นเป็นกิโล
เพื่อปรับระบบการบริการภาครัฐให้ตอบโจทย์และตรงใจประชาชน ภาครัฐจึงน้อมรับฟังทุกเสียง แล้วนำไปปรับปรุงพัฒนาระบบเทคโนโลยีให้เข้ามาช่วยบริหารจัดการ เพื่อให้การบริการเกิดประสิทธิภาพสูงสุด อาทิ การบริหารจัดการเวลา Drive Through for Tax 2 minutes บริการ Drive Through for Tax หรือเลื่อนล้อต่อภาษีของกรมการขนส่งทางบก ให้บริการชำระภาษีรถยนต์ประจำปี เสร็จภายใน 2 นาที ด้วยการขับรถผ่านช่องทางชำระภาษีรถ โดยไม่ต้องลงจากรถ หรือการต่อพาสปอร์ตของกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศ เสร็จภายใน 12 นาที แถมยังเพิ่มอายุหนังสือเดินทางจาก 5 ปีเป็น 10 ปี ทำเรื่องเช้าได้พาสปอร์ตบ่าย สะดวกสบายใจ เพราะเวลาของประชาชนคือหนึ่งในหัวใจสำคัญในการพัฒนาและปรับปรุงระบบการให้บริการของภาครัฐ หลายหน่วยงานจึงปรับปรุงระบบการให้บริการโดยติดตั้งเครื่อง kiosk ไว้เป็นจุด เพื่อให้ประชาชนใช้บริการได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องต่อคิวรอเจ้าหน้าที่เป็นลำดับขั้น ความรวดเร็วในการให้บริการจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากขาดกลไกสำคัญอย่างเทคโนโลยี ภาครัฐพยายามพัฒนาและนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่หน่วยงาน เจ้าหน้าที่ และสำคัญที่สุดคือกับประชาชน ในส่วนสถานพยาบาลอย่างโรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี มีระบบ Smart Hospital ที่นำเทคโนโลยีทันสมัย มาประยุกต์ใช้ตั้งแต่การให้บริการจองคิว ไปจนถึงกระบวนการรักษา โดยมีการจัดการคิว ทั้งนัดหมาย และแจ้งยืนยันผ่านสมาร์ทโฟนของผู้ป่วย โดยปรับระบบนัดหมายของผู้ป่วยให้เหลื่อมเวลากัน ในขณะที่ปรับเวลาการทำงานของบุคลากรให้สอดคล้อง โดยระบบนี้ช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาเร็วขึ้น ลดเวลารอคอยจาก 64 นาที เหลือเพียง 40 นาที เพราะทุกพลังเสียงคือกุญแจสำคัญที่ปลดล็อกให้ภาครัฐนำมาปรับและผลักดันให้เกิดนโยบาย ที่จะทำให้ระบบราชการเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเสมอ และเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ หรือกพร.ได้สร้างพื้นที่ให้ประชาชนทุกคน มาร่วมออกแบบประเทศในแบบที่คุณต้องการ ผ่าน www.opengovernment.go.th เราสัญญาว่าจะรับฟังทุกเสียง และผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อไป